น้องพลอย
ถ่ายรูปหน่อยแล้วขอบคุณหน่อย
น้องพลอยแนะนำตัวหน่อยครับ
เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้องพลอยคน
จากไหนครับ
น้องพลอย
สวย
นพอสองหกสี่หกค่ะ
โอ้ ว่ายน้ำเก่งด้วย
นพอย่อมาจากอะไร
นักดำน้ำเพื่อการอนุรักษ์
อ๋อแล้ววันนี้มาอนุรักษ์อะไรครับผม
มาเก็บขยะที่เกาะเนมค่ะ
อ๋อครับตัวนี้เตรียมอะไรมาบ้างครับผม
เตรียมใจ
เตรียมใจ <laughs> ไม่ผมเตรียมผมเตรียมถุงขยะมาฮะ
เตรียมใจ คือพวกเราเป็นผลผลิตของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการดำน้ำหลักสูตรดำน้ำเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใต้ทะเลของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ครับอ่ะเร็วศูนย์เจ็ดมาอีกคนหนึ่งแล้วไม่ต้องอาย
วัน ศูนย์เจ็ดอ๋อ
อันนี้ศูนย์เจ็ดครับ
ครับครับ
อันนี้ศูนย์หนึ่ง
ครับ
อันนี้สี่หกขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ